ตอนที่สิบหก เสียงเด็กเล่นกลางป่าช้า หลังจากธุดงค์ผ่านวัดร้าง หลวงพ่อสุพจน์ยังคงมุ่งหน้าต่อไปในป่าลึก ค่ำวันหนึ่ง ท่านพบที่พักสงบใต้ต้นไม้ใหญ่ จึงตั้งกลดตั้งใจจะพักผ่อน แต่ยามค่ำคืนเงียบสนิท ท่ามกลางป่าที่ไม่มีแม้แต่กระทั่งบ้านคน หลวงพ่อได้ยินเสียงเด็กๆหัวเราะ ฮึฮึ ซ่อนให้ดีนะ เสียงเหมือนเด็กกลุ่มหนึ่งกำลังเล่นซ่อนหา แล้ววิ่งวนรอบกลดของท่าน หลวงพ่อคิดในใจจะมีเด็กที่ไหนมาเล่นกันกลางป่าลึกแบบนี้ แล้วเสียงหนึ่งกระซิบข้างหูท่าน ซ่อนดีๆนะ เดี๋ยวเขาจะเห็น ท่านไม่ตกใจ แต่สวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาให้เงียบๆ เสียงเด็กๆหัวเราะค่อยๆห่างออกไปจนเงียบหายไปในความมืด บางครั้งดวงวิญญาณของเด็กที่ยังผูกพันกับโลก ก็ยังคงวนเวียนอยู่ แม้จะไม่มีใครเห็นตัวตนจริงๆ หลวงพ่อสอนว่าการไม่กลัวและการแผ่เมตตา คือสิ่งเดียวที่ทำให้พ้นจากอำนาจของวิญญาณเหล่านั้นได้ ตอนหน้าตอนที่สิบเจ็ด เงานางรำในป่าช้า คืนหนึ่งหลวงพ่อเดินผ่านป่าช้าเก่า เห็นเงาผู้หญิงกำลังรำอยู่กลางป่า แต่เมื่อเดินเข้าไปใกล้ ถึงได้รู้ว่าเงานั้นไม่มีขา